ลองคิดดูว่าถ้าเราอยู่ในสังคมเล็กๆ การได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือก็สามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันในระดับชุมชน แต่เมื่อเราอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้น ระบบอุปถัมภ์อาจเปิดช่องให้กับการทุจริต และส่งผลเสียต่อระบบยุติธรรมและการพัฒนาประเทศ
แถมทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำกีดกันทางทรัพยากรและโอกาสอีกด้วย
ถ้าเราปล่อยระบบอุปถัมภ์ให้ยังคงอยู่ ประเทศก็จะขาดความสามารถทางการแข่งขัน ลดโอกาสที่เราจะพัฒนานวัตกรรมใหม่ หรือประสิทธิภาพในการบริหารจัดการก็จะลดลงด้วย นำไปสู่การฮั้วกันทางธุรกิจ ผู้บริโภค ประชาชนได้รับผลกระทบในท้ายที่สุด
แล้วในประเทศอื่นๆ เขามองระบบอุปถัมภ์ยังไงบ้างคะ
ในหลายประเทศไม่ยอมรับระบบอุปถัมภ์ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นสู่การทุจริต ขัดขวางการพัฒนาประชาธิปไตยและเศรษฐกิจ สเปนมีการตัดสินคดีทุจริตทางการเมืองขนาดใหญ่ที่ชื่อว่ากูร์เตล ที่เกี่ยวข้องกับการติดสินบน ฟอกเงิน และหนีภาษี ระหว่างพรรคการเมืองกับกลุ่มธุรกิจ คดีนี้ผู้ต้องหาหลายรายโดนจำคุกนานหลายสิบปี ทางฝั่งเอเชีย อดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้ พักกึนเฮ ถูกปลดจากตำแหน่งและจำคุกกว่า ยี่สิบ ปี เพราะเอื้อประโยชน์ให้คนใกล้ชิด รวมถึงไทย เรามีคดีคลองด่านที่มีการล็อกสเปคเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนบางราย มีการทุจริตในการจัดซื้อที่ดินและก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย ทำให้รัฐต้องจ่ายเงินชดเชยกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาท
ดูแล้วเนี่ยการลดโอกาสให้เกิดระบบอุปถัมภ์อาจเริ่มต้นที่เราต้องทำให้การจัดการเน้นที่ผลงานและความเท่าเทียมใช่ไหมครับ
และอย่าลืมว่าพลเมืองต้องมีจิตสำนึก อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
ดีเลยค่ะ ทางออกของการจัดการระบบอุปถัมภ์โดยเฉพาะในไทย จึงควรทำให้ราชการเป็น Open Government ทำงานอย่างเข้มแข็ง โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจและสังคมกับประชาชนทุกกลุ่ม เพื่อลดการพึ่งพาผู้มีอำนาจ เสริมสร้างค่านิยมให้สนับสนุนคนที่มีความสามารถไม่ใช่คนใกล้ชิด และเสริมสร้างความเป็นพลเมือง ไม่ยอมรับการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม และมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานของรัฐ
ผมจะเคารพกติกาไม่ใช้ความใกล้ชิดแลกผลประโยชน์
เราจะกล้าพูดว่าไม่ต่อการเอื้อประโยชน์ที่ไม่เป็นธรรม
ถึงแม้การแก้ไขปัญหาระบบอุปถัมภ์เป็นเรื่องซับซ้อน แต่เราสามารถเริ่มต้นจากตัวเองก่อนได้
หยุดอุปถัมภ์แบบผิดๆเพื่อลดการทุจริตและสร้างสังคมที่เป็นธรรม
หยุดอุปถัมภ์แบบผิดๆลดการทุจริตและสร้างสังคมที่เป็นธรรม